เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะแชะทันทีดิ ไม่ไม่ยอมมาอยู่นิ่งเดิมเลื้อยเป็นนี่เลยจูอ่อนเลย จูอ่อนเลย ไกลไม่พอไกลไม่พอ นั่นไง มาหม่ำนมพ่อ หนู เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวก่อน หนูมาทำอะไร ชอบแกล้งแม่ เอาหม่ำน้ำ เอาหม่ำน้ำก่อน มาหม่ำน้ำ แม่ดูข่าว แม่ดูข่าว หอมแก้มยัง นี่มา